สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกมีโอกาสเข้ามาที่ในเมืองอุบล ซึ่งช่วงสงกรานต์เราไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวถนนสายน้ำหรือน้ำพุแห่งนี้ที่เขาทำเอาไว้เล่นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะพอดีว่าวันนี้เข้ามาในเมืองมาส่งหลาน ก็เลย คุณลุงก็เลย ผ่านมาทางนี้มาดูซะหน่อยนะคะความจริงแล้ว ช่วงสงกรานต์ก็คงจะสนุกมาก คนก็คงจะเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อเราไม่ได้มาตอนนั้นก็ขอมาเก็บภาพไว้ในความทรงจำบ้างก็แล้วกันนะคะ ภาพน้ำพุที่สวยงามนะคะ แล้วก็มีตะวันกำลังจะลาลับฟ้าทางด้านนู้นนะคะ โอ้โห บรรยากาศดีดีถ้าร้อนๆนะ เราลงไปเล่นน้ำมันก็คงจะโอเคนะคะ คงจะเย็นชุ่มฉ่ำจริงๆ สมดังความ ประสงค์ นะคะ ในการที่อยากจะเล่นน้ำดูที่เด็กๆก็ยังมาวิ่ง ยังมาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นผ่านสายน้ำพุที่พุ่งออกมา ว้าว มันก็เป็นบรรยากาศที่ดีด้วยนะคะ ยังไงก็สายน้ำถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ลงไปสัมผัสเองเหมือนที่ป้ายืนอยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ ก็ถือว่ามันให้ความสดชื่น ให้ความรู้สึกสดชื่นดีด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาเดิน ตรงทางเข้าจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงซุ้มเมื่อสักครู่นี้ป้าก็ไปถ่ายรูปป้าไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองนะ ถ่ายรูปบรรยากาศนะคะ ถ่ายแต่คุณลุงนะคะ เพราะว่า ป้าเปียกตอนนี้ไม่พร้อมที่จะออกสื่อนะคะ ป้ามาส่งหลานก็ไม่ได้คิดว่าจะลงรถด้วยซ้ำไปนะคะ แต่พอป้ามองเห็น สายน้ำพุโอ้โห อยู่ตรงนี้ก็อดที่จะลงมาเก็บภาพไม่ได้นะคะ ยังไงก็ขอเก็บภาพไว้ เป็นที่ระลึกนะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำก็ยังดีด้วยนะคะ คุณลุงก็กำลังเดินไป ความจริงป้าตั้งใจจะมาแวะหาซื้ออาหาร ไปทานอาหารเย็นนะคะ ก็โอ้โหเห็นน้ำพุพุ่งสวยแบบนี้ใครจะอดใจไหวนะคะ ก็ขอมาเก็บภาพไว้ เป็นความทรงจำหน่อยก็แล้วกัน อู้ถ้าเป็นแบบนี้วันหลังนะ มีเวลาป้าก็อยากจะมาเล่นแต่เสียดาย ไม่มีเวลาแล้ว เพราะว่าคุณลุงกับพี่ปอย จะเดินทางเข้ากทมแล้ว คงไม่มีใครพาป้ามาเล่นแล้วล่ะ
หมดเดือน
คะ
หมดเดือน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาไว้ตรงนี้ถึงกี่วัน ถ้าถึงสิ้นเดือนจริงๆคุณลุงกลับมา จากกรุงเทพกับพี่ปอยนะ ป้าก็อาจจะให้คุณลุงพามาเล่นก็ได้นะคะ โอ้โห ถนนสายน้ำนะคะ สายน้ำพุด้วยนะคะ ตรงนี้น่าจะมีเป็นเวทีด้วยไหมคุณลุง วันที่เขาจัดงานกันเนาะ วันจัดงานตรงนี้น่าจะเป็นเวทีด้วยไหม
อยู่นี่หลาย
มีเวที ด้วยน่าจะเป็นเวทีให้ มีงานบันเทิง มีคอนเสิร์ต มีอะไรแบบนี้ด้วย อู้ดูสิ จะได้ดอกไม้เนาะ ขนาดอยู่ในสายน้ำพุนะคุณลุงมันยังเหี่ยวเลย โอ้โห ดอกไม้ที่ เอามาตกแต่งไว้นะคะ เป็นดอกไม้กระถาง บางชนิดก็เหี่ยว เต็บเซฟเลย <laughs> ภาษาอีสาน เหี่ยวเต็บเซฟเลยพี่น้อง โอ้โห ยาวเหมือนกันนะคะ ถนนสายนี้เนี่ย ถนนสายน้ำพุ ยาวเหมือนกันนะคะเนี่ย
เล่นนะ เด็กๆเล่นสนุก
ใช่ สนุกมากเลย
เล่นมันถึงสิ้นเดือนเลยค่ะไหลไปเลยค่ะไหลไปยาวๆเล่นทั้งเดือน
ถึงสิ้นเดือนเลยไหมคะ
น่าจะ <laughs> ไหลไปเลยไหล
ค่ะ
มันไม่สวยไงทางนี้ทางนี้มันสวยไงนะ
มีแดดกำลังส่อง
ก็ส่งมาทางนี้ไงคะ
กระแดดไง มันย้อนแสง
อ๋อเหรอมันไม่สวยเลย
โอ้โห ฮ่า นี่ ป้าก็จะถ่ายช่วงที่มีตะวันกำลังจะตกดินนี่แหละด้วยนะคะ สาดส่องแสงลงมา กระทบกับสายน้ำนะคะ สายน้ำพุ ที่พุ่ง โอ้โห ก็ถือว่า good idea เหมือนกันนะคะเนี่ย เป็นความคิดที่ดีมากๆนะคะ ทำน้ำพุ ให้คนได้เล่นสงกรานต์กัน ได้เล่นน้ำ เย็นชุ่มฉ่ำ โอ้โห ว้าว เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลย ที่นี่อุบลราชธานีนะคะ ใช่ไหมคุณลุง <laughs> เอาคุณลุงทำใหม่ จะกดภาพ โอเค ให้คุณลุงเป็นนายแบบให้นะคะ ป้าเปียกก็เป็นตากล้องนะคะ ตากล้อง โอ้โห บรรยากาศดีดี นี่แหละ คนเมืองนะคะ
ชายแห่งเรียน
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ปอดคนเมืองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ดูสภาพดิฉันสิคุณลุงว่าจะไม่ลงรถด้วยซ้ำไปเนี่ย จะมาถ่ายรูปอะไรล่ะ โอ้โห ก็มาดูมัน สวยงามนะคะ แล้วก็สดชื่น ถึงแม้ว่าเราไม่ได้สัมผัสน้ำเองนะคะ ได้มองเห็นนี่แหละ มันก็ทำให้จิตใจ สดชื่นได้ ถ้าเขาบอกว่าเอาไว้จนถึงสิ้นเดือน เดี๋ยวให้คุณลุงกลับมาจากกรุงเทพก่อน ป้าก็อาจจะเตรียมตัวที่จะมาเล่นน้ำพุด้วยก็ได้นะคะ ใส่เสื้อผ้าที่มาเล่นน้ำ แล้วก็ เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะคะ เนาะ ดีดี บรรยากาศก็ดีดี ป้าก็เดินเลาะมาเรื่อยๆนะคะ เดินเลาะชม สายน้ำมาเรื่อยๆดู ไม่ใช่เฉพาะเส้นออกจาก ตรงข้างทางข้างล่างนะ ข้างบนนั้นก็มีนะคะ ข้างบนก็มีด้วยสำหรับ น้ำพุเนาะ คงจะเป็นระบบน้ำไหลเวียนนะคะ ไหลเวียนมาที่ถังน้ำแล้วก็เวียนลงแล้วก็ไหลขึ้นหรือเปล่า ป้าก็ไม่แน่ใจในการทำระบบน้ำนะคะ รู้แต่ว่าสวยงาม ถ้าเราได้ไปเดินเล่น ลอดน้ำพุ เดินลอดน้ำพุ เดินฝ่าน้ำพุก็ได้ ถ้าตรงไหนน้ำพุมันพุ่งสูงก็คงจะเป็นลอดน้ำพุ แต่ว่าตรงไหนที่น้ำพุมันพุ่งลงมาโดนตัวเราก็คงจะฝ่าน้ำพุ แล้วก็มีน้ำข้างล่างด้วยนะคะ น้ำตรงทางเดินมันก็มีเยอะอยู่ เหมือนกับเราได้เล่นน้ำฝนเลยนะคะ น้ำฝน ฝนตก ก็เหมือนได้เล่นน้ำฝน ในฤดูแล้ง เมษายนนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำฝนจริงๆนะคะ เป็น พายุฤดูร้อน มีลูกเห็บ มีพายุลมแรงแบบนี้เราไปเล่นไม่ได้นะคะ อันตรายมาก เราไม่ควรจะไปเล่นน้ำฝนที่มีพายุลมแรง แล้วก็ฟ้าคะนอง แต่นี่เป็นน้ำพุจำลองนะคะ เป็นฝนจำลอง เราสามารถเล่นได้แบบสบายใจนะคะ ดีจังเลยอ่ะ ป้าก็เลยผ่านมาก็ถือโอกาสเก็บภาพมาฝากเลยก็แล้วกันนะคะ ดูสวยงาม ยังดูสวยงามอยู่นะคะ แล้วที่มันดีด้วยตรงนี้ก็คือคนไม่เยอะนะคะ ถ้ามาตอนสงกรานต์นี้คนน่าจะเยอะด้วยนะคะ อาจจะ เห็นแต่ผู้คนเต็มไปหมดเลยที่เล่นน้ำ แต่มันก็คงเป็นภาพ ที่อลังการอีกแบบหนึ่งแหละ แต่ถ่ายแบบนี้มีแต่เด็กๆนะคะ ส่วนมากลงไปเล่น มีผู้ใหญ่บ้างอะไรบ้าง คนไม่เยอะแบบนี้ก็ดีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอ้โห ดีด้วยที่ได้เก็บภาพมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ